ตื่นแล้วตีห้า ครับ ครับ
อืม
ตีห้าแล้ว เว้ย ใครเสนอหน้ามาเนี่ย
อืม โอ้โห อันนี้เรามาทำอะไรครับ
อ๋อกำลังจะไปเดินทางไปที่ Workpoint ค่ะ เราต้องได้สามผ่านพี่ ถ้าเกิดเราไม่ลองเพี้ยนหนักจริงๆอะนะ แจ่มชัยไป เราไป ซื้ออะไรกินในเซเว่นก่อน เหมือนเด็กผู้ชายไหม พี่ก๊อฟเอาไหม เอานะ เอาวิตซีหรือวิตบี
บีดีกว่า
เอาบีนะ บีนี่คืออะไร
บำรุงสมอง
เอชาบีตา บำรุงตา
เมื่อกี้จะเอาอะไรนะอย่าเอามาไหนนะ
อย่าอม อย่าอมอันเนี้ย
เออไม่น่าจะใช่อันนี้
นี่ อีกกี่นาทีพี่
เหลือเวลาอีกสิบนาที
โอ้โห
สบายปะ
สบาย ตื่นเต้นมาก
จะถึงแล้วนะครับ
ตื่นเต้นมากเลย
วอร์มเสียงยังวอร์มเสียง
ฮอ
มันเป็นสิ่งที่น่าหนักใจมากสำหรับพวกเรา เพราะว่านักร้องยัง หาคีย์ไม่เจอเลยว่ามันร้องคีย์อะไร ดนตรีใช้อารมณ์ผสมเสียง
อ่า
นักร้องใช้อารมณ์ผสมสำเนียง
อ่า
คนอยู่บนเตียงใช้อารมณ์ผสมกัน
เฮ้ยมันมันมีจิตรกรมาก่อนเปล่า
อ๋อ เราเราไม่เล่นอันนั้นมันเป็นทับทางตลกเขา
ฮะ นี่ลุงลุงลุงชื่อลุงลุงร้องเก่งมาก ลุงลุงเนี่ยสุดๆเลยเนี่ย ต้องเป็นข้าราชการแน่
มั่นใจไหมมั่นใจไหมครับวันนี้
มาถึงวันนี้แล้วนะพี่ มันมั่นใจก็ต้องมั่นใจแล้ว
เนี่ย
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
เออ
ทีนี้ถูกไหม พี่ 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 พี่คิดถึงเธอเหมือนใจจะขาด ประมาณเพลงไหนประมาณ
เอาเอาเอาแบบไม่ไม่ลึกลงไปมากก็เอาสักเป็นสัก จูบไม่หวานดีกว่า
พี่คิดถึงเธอ
คิ้วขมวดนี่แม่งไม่ได้เลยนะถ้าคิ้วขมวด่
พี
เอาดิ
คิดถึงเธอเหมือนใจจะขาด
ยิ้มด้วย
Oh no!
หกโมงสิบสาม
ตอนนี้นะผมก็ได้รับเกียรติจากคุณกุ๊กไมค์ทองคำนะฮะซึ่งมานั่งรับประทานผลไม้ร่วมเพราะตอนแรกผมเห็นเขานั่งเป็นหมาเน่าอยู่ <laughs> มาแต่กี่โมงนะ
หกโมงเช้าค่ะ
หกโมงเช้าตอนนี้ จะสองทุ่มแล้ว ความฝันคืออะไรเอาเดี๋ยวก่อนที่มาไมค์ทองคำเนี่ยมาทำอะไรเอางี้ดีกว่าถามก่อน
พี่บอล คือคือมาร้องเพลง
เพื่อ
เพราะว่าย่าเนี่ยเป็นแฟนคลับรายการไมค์ทองคำ
แล้วไม่ส่งย่ามาร้องย่ารู้ไหมว่าเรามาลำบากขนาดไหน
ย่าไม่รู้ไง
เออ
ใช่ไหม
แล้วทำไมไม่รับย่ามาด้วย
ย่าอยู่ต่างจังหวัด
แล้วนั่นไง
มาไม่ไหวแล้วมาไม่ไหวแล้ว
แล้วได้โทรบอกย่าไหมว่าย่าหนูมาตั้งแต่กี่โมง
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่เขาคือเซอร์ไพรส์เขา
เอาจริงๆย่าหรือว่าย่าหรือว่าเราอยากให้แบบว่ามีชื่อกุ๊กไมค์ทองคำติดโปรไฟล์เอาดีๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือเรามาเซอร์ไพรส์เขาพี่เข้าใจเปล่า
นี่ครับ จากแจ๊สจากรายการหำทองแดง
อืม คนมันเป็นวิธีทรงเกียรติว่าก็ว่าได้ ไม่งั้นเขากลับไปแล้วนะ แต่ไม่กลับเพราะว่าเขาจะโปรไฟล์คือกุ๊กไมค์ทองคำไปติดหลังหลังรถ
สติกเกอร์
ใช่ป่ะ ตัดสติ๊กเกอร์เลย
น่าเกลียดมากเลยอ่ะ
กุ๊กจากไมค์ทองคำ
เหมือนเหมือนตลกดังใหม่ๆ
ถูก
เหมือนตลกดังใหม่ๆ
พอออกรายการปั๊บให้พ่อเคลียร์งานเลยให้พี่กุ้งเคลียร์งานเลย
เออ
นะฮะเอาละครับฝากชื่อนี้ด้วยนะครับกุ๊กไมค์ทองคำคุณจะได้เห็นป้ายตามร้านนะฮะ ร้านเอ่อ ร้านอะไรสังฆภัณฑ์มีมีกิจการอื่นป่ะ
ทำเต็นท์รถพี่
เนี่ยคุณไม่เอาเวลาไปดูรถดูเต็นท์คุณเอาเวลามาลอง
ไม่ก็ ไม่ใช่ก็ลูกน้องดูให้ไง
กับไอ้คำแค่ว่าไมค์ทองคำนี่คุณจะมาเอาให้ได้ว่างั้นเป็นกำลังใจให้เขาด้วยแล้วกันเต็นท์อยู่ที่ไหน
เต็นท์อยู่ที่กาญจนาค่ะ ถนนกาญจนา
โอ้ยเต็นท์เยอะนะตอนนั้นนะ
เออเยอะเยอะเยอะพี่แล้วถ้าหนูขึ้นไปอ่ะแล้วหนูเสียงแหบหนูเอื้อนไม่ได้หนูร้องเพี้ยนพี่มีคำแนะนำอะไร
อ๋อ เออเออสวยดีสวยดี ฮะไม่ไม่ไม่กูก็
ปล่อยน้ำตาเลย
โหเฮียแล้ว
รู้สึกว่าเราซึ้งกับเพลง
เอาวะกูกะเอา
โดยแบบ
ประมาณสิบอะ
อันนี้เคล็ดลับนะฮะเคล็ดลับ
ไม่แล้วมันจะปล่อยได้ยังไงมัน
ใช่ใช่พี่เอาไปสกรีนลงอะ
แล้ว
ง่ายเลย
เหมือนแบบ ขอนะคะทั้งที่มันมีเทคนิคทั้งที่แบบลืมเนื้อเหรอไม่พูด
เออเออเท่าไหร่เช่น บอกราคามาด้วย ได้ได้ได้
แต่ไอศาสตร์จริงๆแล้วโก
ไซส์ใหญ่เลยก็ได้นะมันมันมันออก
แต่อินไงเหมือนเขาทีนี้กรรมการทีมงานว่าไอ้เหี้ยเขาก็อินนะอะไรกัน
มันเก้าศูนย์ป่ะหรือว่ามัน เออเออเออกูว่าไซส์ใหญ่มาเลยก็ได้นะ
แล้วระหว่างนั้นก็นึกนึก
เออได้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 
ตั้งสติใหม่พอร้องได้เอาใหม่
เออให้เขาเปิดใหม่
อ่า ถูกต้อง
เออ
มันไม่เกี่ยวมันได้มันไม่ใช่รายการสด
ไม่เอาแล้วถ้าสมมติว่า
เออ
ถ้าสมมติว่าเราร้องแล้วมันเอื้อนสะดุดล่ะเอื้อนไม่ไปล่ะ
เออเออถ้าได้ เออเอาแต่มึง
ก็ไปไปก็
เออเออ
สมมติอ่ะเออ
จัดให้กูด้วยอย่างละสิบ
เออ
ปีครีมด้วยก็ได้สิบ ไอ้เข้ม มึงจัดกางเกงหน้าคอตตอนเหี้ยเลย
มันไม่รู้ตัวเองว่าไอ้เหี้ยไปไม่ได้
ไปได้ว่ะ
หน้า
เออใช่ว่ะ
เกงหน้าคอตตอนหนึ่งหน้าตัดตรงนี้มัน
แล้วก็พูดตัวเองไอ้เหี้ย แล้วทีมงานเข้ามา
เออเออ
หนูอยากให้ย่ามานั่งตรงนี้
ได้ได้เอามึงเอาสีเทาไว้ก่อนแล้วกันแล้วถ้าสมมติสีครีมเสร็จมึงก็
อ่ะแล้วถ้าร้องใหม่แล้วเป็นแบบนี้อีก
กางไว้พี่สามกางไว้พี่สิบตัว
หนูเหี้ยเองค่ะ หนูพลาดเองค่ะ
ได้ได้น้อง
เออ
เดี๋ยวกูอยู่เจ็ด
หนู
ได้ได้
อ๋อเพิ่งพลาดเหรอพลาดตั้งแต่อันแรกแล้วค่ะ
สีนะไอไอไอเด้อ โอเคน้องเลย
มันต้องมีเทคนิคอ่ะมันต้องมีเทคนิค
เออเออ
โอเคเออเออ
คนเราอะถูกไหมล่ะแต่ทั้งที่ลืมเนื้อเหมือนลืมเนื้อเพราะรายการมันไม่ใช่รายการสดเพราะเราคือกุ๊กไมค์ทองคำ
เออได้ได้ว่ะ เออนี่เขาเรียกยังเนี่ย จริงๆเขาเรียกเข้าไปข้างในแล้วนะ
ยัง
อ๋อ วันนี้ก็ จบไปกับการไปประกวดไมค์ทองคำ เรียบร้อยแล้วเหนื่อยมากลาไปก่อนอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วย เค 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 จี สวัสดีค่ะ